น่ารักจังเลยไอ้เต้าลองพูดสิ
น่ารักจังเลยเต้า
<laughs> เขาไม่ได้บอกหนูหนูสอนเขาพูด งั้น ขอพูดตะมุตะมิ
หึ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ หนู
คะ
ไม่ว่าจะบินแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
เป็นไรไหม
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ใช่ไม่ได้เข้าแถววันเสาร์ละ
อะไรนะ
เด็กดีเกินไปละ
ทำไมนะ
ว่าจะนอนละ
อืม
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร เป็นไม่ได้เข้าแถวมาสองวันแล้วเหรอ
ใช่
ก็ไปนอนจะได้ตื่นไปเข้าแถวพรุ่งนี้เช้า ดีไหม
โอเคครับ ดี ตื่นสายมาก
ตื่นกี่โมง หลงหลบไป
แปดโมง
หนูจะถ่ายรูป
ได้แหละ ทำไมไม่ได้ร่มอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมได้ร่มอ่ะ
ได้ร่มไหน
ร่มชูชีพ
ร่มอะไร
ไอ้
อ๋อ
อะไรเรียกอะ
อ๋อ หนูรู้แหละ
ที่มันกระโดดแล้วมันแบบดึงอ่ะ
ภารกิจใหม่โดดร่ม
ฮะภารกิจใหม่
<laughs> ใช่
ที่เนี่ยเหรอ
อืม
วันไหนอ่ะ
คงไม่ใช่วันนี้หรอกเพราะว่าจะมีเด็กตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันจะไม่ได้เข้าแถว
วันนี้เลยเหรอ
ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะมีคนตื่นสาย
ใช่พรุ่งนี้ไหม
ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปโดดร่ม
โอเค
หนูก็ตื่นสายมาสองวันแล้วหนูก็ไม่ได้ไปเข้าแถวมาสองวันเหมือนกัน
แล้วจะไปโดดที่ไหน
อยากไปเข้าแถวแหละ กลัวเพื่อน ขอกลัวเพื่อนจำหน้าไม่ได้
ใช่ โมมาก
ฮ่าว <laughs> มีคนหาว หนูได้ยินนะ
หาวอะไร
มีคนหาว
ไม่ได้หาว
หาวเมื่อกี้หาว
ไม่ได้หาว
ใช่เหรอ แล้วเมื่อกี้ทำอะไร
ขำ
ขำมาเลย
ไม่ได้หาวเลย
แน่ใจ เราไม่หิวเหรอ
แน่ใจ กินแล้ว
กินข้าวกับอะไร ปิ่นโตเหรอ
ไม่ใช่
แล้วอะไร อืม
ขาหมู
เดี๋ยวกูอ้วนหรอก ก็ดี
ไม่อ้วนหรอก
อ้วนก็ดี
ไม่อ้วนมันหนูหรอก
อ้วนก็ดี หนูจะได้เก็บพี่ไว้คนเดียว
เขาเป็นไร เดี๋ยวนู้นนี่
เขาเป็นไรอ่ะ
เก็บพี่ไว้คนเดียวคือ
<laughs> เออเขาเป็นไรอ่ะหนูเป็นไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้หนูหนูไม่รู้ช่างเขาเถอะปล่อยให้เขาเมาตายไปเถอะ
อ้าว
เขาไม่เกี่ยวกับหนูสักหน่อยเขาอยากเมาเองอ่ะก็เขากินเขาเมาเองเกี่ยวกับหนูตรงไหนไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลย <laughs>
โอ้โหท่าเดิน
หนูต้องเป็นห่วงผู้ชายคนอื่นนอกจากพี่ได้เหรอ
เขาไม่รู้กับหนู
อืม ทำไม
ไม่หรอกมั้ง
ไม่อยากเป็นห่วงพี่คนเดียวไหมนะ
ได้
โอเคโอเค วันนี้อากาศดีมากเลย แปรปรวนอยู่พักใหญ่
ใช่ ทั้งฝน แดด หิมะ
เราก็อยู่ด้วยกันมาทุกฤดูแล้วนะ
ครบ ใช่เราอยู่ด้วยกันทุกฤดูละ
ใช่
เราจะได้อะไร
ไม่เล่นดีกว่า
เล่น เล่นเลย
หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะ
จะ จะ อะไรของเรา
หืม
ทำเสียงอะไร
ทำเป็นเปล่า
ท
ทำสิ
ำไมอ่ะ
ทำดิ
เห็น
<laughs> ร้องไห้
ทำให้เป็นจริงจัง
อันมันก็อาจี เอามา
อาจี
อืมอาจี น่ารักจังเลยไอ้เต้า พูดเป็นเปล่าไอ้เต้าบอก
เต้า
น่ารักจังเลยไอ้เต้าลองพูดสิ
น่ารักจังเลยเต้า
<laughs> เขาไม่ได้บอกหนูหนูสอนเขาพูด งั้น ขอพูดตะมุตะมิ
หึ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ
ไอ้เต้าน่ารักตะมุตะมิ
ไอ้เต้าน่ารักตะมุตะมิ
<laughs> ก็พูดได้นี่นะแล้วหนูก็จะตอบกลับไปว่างู
ก็ อะไรนะ
<laughs>
ตอบคำว่าอะไรนะ
พี่ลองพูดใหม่สิ ลองพูดแบบเมื่อกี้ใหม่
ไอ้เต้าน่ารักตะมุตะมิ
อู้อู้ เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ อืมอืมอะไรของเรา
งุงิไงงุงิ งุงิงุงิ
งู งูงิ งูงิ
งุงิ
งูงิ
อืม
งิ
งุงิ น่ารักตะมุตะมิงุงิ
น่ารัก ตะมุตะมิ
งุงิ ไปบินกระดาษไหม
น่ารักงูงิ ตะมุตะมิ
อืม
ไปก็ได้
ไปก็ได้
ไปบินกาลาดีกว่า
ก็ได้ครับ
นะครับ
ได้ครบ
จะบินที่ไหนลม
บิน บิน บินตรงไหน
ลมชูชีพอะไรเราอะภารกิจ
อยากบินที่ไหน หนู <gasps> รู้แล้วว่าเราจะบินที่ไหน
ที่ไหน
เซอร์ไพรส์
ที่ไหน
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะรอมาไป
โอเคเซอร์ไพรส์
มันจะไม่เหมือนที่อื่น มันจะไม่เหมือนใคร และจะไม่มีใครเหมือนเรา แน่นอน หนูมีลูก หนูสามารถทำได้
ได้เลย ได้เลย
รอดูนะ อยู่กับหนูอะ
โอเครอดู
มีแต่ความตื่นเต้น
นะครับ
ยิ้มอะไรอะ
ฮะไม่ได้ยิ้ม
ไปด้วย
มันไปสามคนนะอุ้มได้
อืม
อุ้มได้
พี่อุ้มหลงมาเลยครับ โอ้ย
เอา
หลงมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย อยู่ตรงนี้
ฮะ
<laughs> ป่าป่าไม่ไง
อะไรนะ
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
พร้อมไปเที่ยวเนี่ยถือกระเป๋าเนี่ย
ใช่หรอ
อือฮึ
โอ้ยเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
เดี๋ยว
กู
ลงลง
ตาย
ลง
ตาย
แล้วทำไมอยู่ราดน้ำมันทำไม
ใครลาก
ยูแหละลาด
เหมือนเหมือนมีน้ำมันอะ
ไปเติมก็ได้ น้ำมันหมด อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ
เก้าห้าเต็มถังครับ มีอะไรเรียกช่างได้นะช่างพร้อมมีกล่องซ่อมพร้อม
ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอละ
กล่องซ่อม
มีเป็นอาวุธ
แล้วยูมีน้ำยาเช็ดรถด้วยเหรอ ฮะ
มีทุกอย่างครับ
<laughs>
มีทุกอย่างครับ
เฮ้ยดูมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
แต่เจ้าของไม่มี
จบละ น่าสงสารเนาะ หนูชอบอากาศแบบนี้จัง หนูอยากให้หิมะตกตลอดเลยอะ รู้สึกหนาวดิ โอ้แต่มันก็ขับรถยากเหมือนกันเนี่ย
ใช่
พี่ชอบฤดูอะไรที่สุด
ต่อไปฤดูที่มีหนู
ฤดูร้อนของพาราดอก
อ้าว ได้เล่น
ถ้าฤดูหนาว
ชอบฤดูหนาวเหรอ เหมือนหนูเลย หนูชอบฤดูฝน
เหมือนยังไง
ล้อเล่น
หลงมาสู่คันมาเนี่ย
ทำไม
มันหวานจังวะ
เงียบไปก่อนได้ไหม
ไม่ว่าทำไม
หลงชินแล้วล่ะ เอ้า ไปไหนนะ อ๋อ ยังอยู่ใช่ไหม โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ
จะไปแล้ว
ครับ พักผ่อนเยอะๆนะแล้วก็
ครับผม
ตั้งใจเรียนด้วย คิดเรื่องเรียน ด้วยนะ
ครับ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย รักเธอเป็นแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
เออเอ้า
แต่อย่าเอ้ย หนูไม่ได้ทำนะ
นี่ไม่ได้ทำ
หลง ทำอะไร
ทำอะไรกันน่ะ
หลงอะทำอะไร
ก็ไปเที่ยวไง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา จะไม่ทิ้งหลงทุกคนเลย
ที่ตัวเองมีแฟนก็ยังทิ้งแก๊งเลย
ใครทิ้งแก๊งไหนพูดซิ
หลง มี A มี B แล้วต้องมีอะไรอีก
มีซี
อืม
อ่ะฮะแล้ว
อืม A B C
อ่ะฮะ A B C
อืม ใช่
อ่ะแล้วคือเอียงจะสื่อ
อ่ะ A B C ไง
เอียงวะ
กขอคอ
ฮะ
<laughs>
หรือเปล่า
เออโทษที มือซ้ายหนูมันบื้ออย่างนี้แหละ
<laughs>
นิดหน่อย
จะไปแล้วนะ
โอเค ส่งเพลงนี้ให้
โอเครอก่อน
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
เพราะเขานะ
<coughs> ร้องให้ฟังก่อนนอนเฉยๆบรือ แต่นอนได้แล้วครับ สวัสดีครับตั้งใจเรียนด้วยนะ ช่วงนี้
ครับ
ล้างมือบ่อยๆระวังเป็นโควิดนะ รู้เปล่า ไม่ได้เป็นหมอเป็นห่วง
ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นหมู
อ่า
อุ้ย
ได้เล่น
อันนี้นะครับ <laughs> เฮ้ยหมู มีคนมา
ใครอ่ะ
เต็มเลย พอพอ รู้แล้วเป็นหมู
ก็บอกว่าหนูเป็นหมูไง
รู้แล้วเป็นหมู
บอกอย่างนี้นะครับ
หมูเอ้ย
วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
จบแล้วแก๊งมาเสียทรงหมดอุตส่าห์ขึมโอ้เสียทรงหมดเลย
ไปเล่า
บายบายไปได้แล้วค่ะบายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีนะครับ หึ
จุ๊บเอ้ยไม่ใช่ อ่อน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บมั่ว
จุ๊บจุ๊บ
อะจุ๊บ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 ทิ้งรอยลิปสติก
ทิ้งลายลิปสติก
ผสมแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แล้วก็มิก
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ ไปกันได้เออ
ไปแล้ว
เฮ้ยครับไป
สวัสดีครับ
ไปไปไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย หมู หมู ไปแล้ว